ครับสวัสดีครับสำหรับ museum นี้นะครับคือ museum พยาธิวิทยา AT เอลลิสนะครับ museum นี้จะเป็น museum ที่ว่าด้วยเรื่องราวของโรคทั้งหมดนะครับโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดที่จะเกิดกับคนเรานะครับในช่วงปัจจุบันนี้เนี่ย museum นี้ได้รับการปรับปรุงนะครับมีการบูรณะไปแบ่งการจัดแสดงออกมาเป็นโซนโซนนะครับโซนแรกจะพูดถึงเรื่องราวของประวัติทางด้าน ภาควิชาพยาธิวิทยาเรื่องราวของการแพทย์และการสาธารณสุขของเมืองไทยนะครับโซนที่2จะเป็นเรื่องราวของทางด้านมะเร็งนะครับเพราะว่ามะเร็งนั้นเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทยนะครับโซนที่3เป็นเรื่องราวของความผิดปกติแต่กำเนิดนะครับซึ่งอยู่ทางด้านนี้นะครับเราก็จะมีเรื่องราวของว่าตอนที่เรา ยังเป็น ตัวอ่อนอยู่ในท้องคุณแม่เนี่ยจะมีวิวัฒนาการอย่างไรแล้วก็เมื่อคลอดออกมาแล้วมีความผิดปกติแบบไหนก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับโซนสุดท้ายครับเป็นเรื่องราวของเรื่องโรคหัวใจและโรคความดันเลือดครับปัจจุบันนี้โรคหัวใจกับโรคความดันนั้นเป็นสาเหตุของการตายอันดับต้นๆในคนไทยครับถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสาเหตุก็มาดูได้ที่มิวเซียมนี้นะครับ เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ก็ นั่งเรือข้ามฟากมาก็ได้ครับจากฝั่งพระนคร มาที่ท่าเรือวังหลังนะครับแล้วก็มาเดินเข้ามาในโรงพยาบาลศิริราชก็จะมีป้ายบอกทางไว้เป็นระยะระยะนะครับถ้าหาไม่เจอก็โทรเข้ามาถามได้ครับเบอร์ 02-419-6363 หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www.si.mahidol.ac.th/museum เติม s ด้วยครับเรื่องราวของประโยชน์นะครับที่นักเรียนนักศึกษาจะได้รับนั้นถ้าเพียงคุณเข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ปั๊บคุณจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นมนุษย์ นะครับจนกระทั่งเป็นมนุษย์เกิดอย่างไรปฏิสนธิอย่างไรแล้วก็ป่วยด้วยโรคต่างๆจนกระทั่งเสียชีวิตตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับครบถ้วนกระบวนความทั้งหมด วันและเวลาทำการของพิพิธภัณฑ์การแพทย์ศิริราชนะครับเราเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั้นเราเปิดแค่วันเสาร์นะครับส่วนวันอาทิตย์นั้นถ้าท่านไป พาคุณลูกคุณหลานครอบครัวไปเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์หรือแหล่งเรียนรู้อื่นๆนะครับในวันอาทิตย์ ซึ่งวันจันทร์ท่านสามารถมาเที่ยวชมที่นี่ได้ นะครับก็วันเสาร์มาที่นี่หรือวันอาทิตย์ไปที่อื่นก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่อยากให้เข้ามาแล้วเรามาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว